เคสคืออะไร เคสนะครับคือกล่องสี่เหลี่ยม หรืออาจจะมีรูปทรงหลากหลายครับ แล้วแต่ผู้ผลิต เคสนะครับ มันจะไว้สำหรับประกอบอุปกรณ์ต่างๆของคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างเช่น เมมบอร์ด ซี พี ยู แรม เป็นต้นครับผม ไว้ภายในนะครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดความเสียหายกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ และเพื่อความสวยงามด้วยครับผม การเลือกซื้อเคส การเลือกซื้อเคสนะครับ จะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ หรือสถานที่ต่างๆที่เราจะไปจัดวางนะครับ เคสนะครับ จะมีรูปลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม หรืออาจจะมีรูปแล้วแต่ผู้ผลิตเขาจะผลิตออกมานะครับ โดยจะมีให้เลือกกันอยู่สองแบบตามท้องตลาดนะครับ แบบที่หนึ่ง เคสแบบปิดทึบ จะมีรูปทรงสี่เหลี่ยม ไม่มีอะไรเลย ไม่มีไฟ ไม่มีแสง ไม่มีอะไรทั้งนั้น ข้อดีของเคสพวกนี้นะครับ คือจะมีความถูกนะครับ กว่าท้องตลาดเป็นอย่างมากนะครับ แบบที่สอง เคสแบบแต่ง เคสประเภทนี้นะครับ จะมีลวดลายที่เยอะมาก และอาจจะมีสีฉูดฉาด มีไฟ มีนั่น มีนี่ และราคาค่อนข้างแพงนะครับ แต่สามารถเลือกแต่งได้ตามความใจชอบของเรานะครับ